วันนี้ก็ขอ คุยหรือว่าขอโม้นิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักผมดีพอครับ ก่อนที่ผมจะกลายมาเป็นนักวิ่งกิจกรรมแบบนี้มา สิบกว่าปีครับ เกือบยี่สิบปีแล้ว <laughs> ก็เป็นอะไรมาก่อนนะครับผมเป็นนักรบพิเศษก่อนนะครับ คำว่านักรบพิเศษเนี่ยกล้าพูดเต็มปากเต็มคำเพราะว่า ผมเป็นนัก ก็เรียกว่านักล่าปีก ล่าเครื่องหมาย ตั้งแต่สมัยเรียกว่ากรมตำรวจนั่นแหละครับ ความจริงผมชอบคำว่ากรมตำรวจมากกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอันนี้ผมชอบมากกว่านะ ผมก็เป็นตำรวจอาจจะเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ทำไมถึงชอบเพราะว่าสำนักงานเนี่ยมันเหมือนเล็กๆนะ สำนักงานหน้าห้องผู้กำกับสำนักงานหน้าห้องผู้ว่าสำนักงานต่างๆมันเหมือนมันเล็กอะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะ อดีตพระท่านนายกทักษิณน่ะเอามา ตำรวจขึ้นอยู่ในกำมือสมัยเป็น เป็นนายกนะครับ ก็เลยได้เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือรับใช้ นักการเมืองรับใช้เผด็จการ <laughs> จนปัจจุบันนี้นะครับ นะ ผมแต่ก่อนเป็นตำรวจสมัย กรมตำรวจขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ เบื้องต้นผมเป็นนักรบพิเศษคือฝึก กระโดดร่ม ส่งทางอากาศอะไรก็ว่าไปคือ บนฟ้านี่ก็คือต้องสุดยอดอยู่แล้วนะครับต้องจบด้านนี้นะครับอันที่หนึ่ง อันที่สอง การรบบนพื้นดินก็ ส่วนของกองทัพบกนี่แหละหน่วยเรนเจอร์นี่แหละเสือขับดาบบ้านเรานี่แหละ นะ รบบนดินเขาก็เป็นเสือภูเขาผมก็จบนะฮะ แขนงที่สองก็แล้วกันบนบกบนป่าภูเขานะครับ แขนงที่สามระหว่าง บกระหว่างดินกับน้ำ ลาดตระเวนชายฝั่ง หรือว่าลาดตระเวนแขนงสะเทินน้ำเทินบกและจู่โจมเนี่ยของนาวิกโยธินเนี่ย นะครับเป็น เป็นพื้นที่ที่สาม นะครับเก่งระหว่างบกกับน้ำนะผมก็จบมารีคอนนะครับ นะแล้วก็ เก่งในทะเลเป็นหลักเลยเก่งที่สุดในทะเลเป็นหลักคือหน่วยซิลมนุษย์กบนี่แหละนะครับผมก็จบมานะครับ ระหว่างรีคอนกับซิลเนี่ย บางคนถามว่ามันต่างกันตรงไหน <laughs> มีคนถามผมเยอะมากนะครับ <laughs> ผมบอกว่าถ้าหลักสูตรมันเหมือนกันเขาคงไม่มีสองหลักสูตรในกองทัพเรือหรอกมันคงต่างกันอยู่แล้วล่ะไม่มากก็น้อยแต่คนไม่ได้เรียนก็ไม่รู้ผมไปเรียนผมก็รู้จะอธิบายมันก็จะยืดยาวไปนะครับแต่อ่านหนังสือกันแล้วกันผมเขียนหนังสือด้วยนะครับ <laughs> นะครับเพราะนั้น สี่พื้นที่แล้วนะครับทางอากาศทางบก ระหว่างบกกับน้ำระหว่างน้ำอะไรอย่างนี้นะจนที่มาของทหารเรือก็คือ Sea Air Land น้ำฟ้าฝั่ง recon ก็น้ำฟ้าฝั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า ขีดจำกัดของ recon มันจะจำกัดน้อยกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อัน พื้นที่ที่ห้าก็พื้นที่การรบในเมือง การช่วยเหลือตัวประกันชิงตัวประกันต่างๆพวกนี้นะครับ หน่วยคอมมานโดหน่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะผมก็จบมานะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่ แขนงการรบอยู่หลักๆรบพิเศษก็จะมีห้าแขนงนี้นะครับ ส่วนแขนงที่หกนั้น มันเป็นเรื่อง การกู้ภัยนะครับ หน่วยกู้ภัยของกองทัพก็จะมี ก็จะมีอยู่แล้วแต่ละเหล่าทัพก็จะมีหน่วยกู้ภัยอยู่แล้วนะครับ ของตำรวจนั้นก็จะมีหน่วยกู้ภัยพิเศษของค่ายนเรศวรเนี่ย ตำรวจพลร่มนี่นะครับ ซี เอ Rescue สมัยนี้เขาเรียกอะไร Search and Rescue หรือว่าภาษาไทยก็เรียกหลักสูตร ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ อันนี้ผมก็จบมานะครับ ส่วนแขนงสุดท้ายแขนงที่เจ็ดนั้น มันเป็นว่าด้วยกันวิชา วัตถุระเบิดนะครับการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้น ผมเรียนเหล่านี้จบหมดเลยจน จนกลายเป็นนักล่าเครื่องหมาย คนแรก ของกรมตำรวจ คนเดียวด้วยนะที่จบทุกอย่างอย่างที่ผมเล่ามาทุกแขนงแบบประมาณนี้ประมาณเจ็ดแขนงนะครับประมาณนั้นนะแขนงอื่นๆอ่ามันอยู่ด้านหลังก็ไม่นับเอาเฉพาะหลักสูตรที่สุดยอดแต่ละแขนงอันนี้คือ ผมมาจากความเป็นนักรบพิเศษก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าผมเป็นคนแข็งแรง ผมเป็นนักสู้ผมเป็นความอดทนสูงมันนั้นมันผ่านตรงนี้มาอันนี้คือหนึ่งก่อนที่จะมาวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นนักรบพิเศษอันดับหนึ่งก่อน อันดับที่สองก็เป็นนักเขียนหนังสือนี่แหละเขียนหนังสืออยู่แปดเล่มนะแปดเล่มแปดชื่อแปดนั่นก็แล้วกันให้สำนักพิมพ์สองสำนักพิมพ์ เป็นนักเขียนอิสระเขียนให้กับสำนักพิมพ์อนิเมตกรุ๊ป นะครับในเกี่ยวกับหลักสูตรรบพิเศษเกี่ยวกับการกู้ภัย เกี่ยวกับบอดี้การ์ดเกี่ยวกับ โอ้หลายอย่างอยู่นะครับ <laughs> ผมจะจำหกเจ็ดแปดเล่มจำตัวเองไม่ได้เลยเขียนมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เขียนให้สำนักพิมพ์มติชนหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้ก็คือ อันที่หนึ่งเป็นนักรบพิเศษอันที่สองเป็นนักเขียน อันที่สามเลยผมก็เป็น นักกิจกรรมวิ่งนี่แหละไม่มีอะไรฝึกแล้วจบมาแล้วอายุก็ ยังแข็งแรงอยู่ก็วิ่งข้ามประเทศนี่แหละวิ่งกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่โครงการจะคิดได้แต่จริงๆคือมาจากความแข็งแรงจากการวิ่ง สันติภาพจากการวิ่งเฉลิมพระเกียรติอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เป็นอันที่สามนะว่าผม ทำกิจกรรมเป็นการวิ่งนะ อันที่สี่เลยก็คือ นักรบพิเศษนักเขียน นักวิ่ง เป็นคนประดิษฐ์เสื้อเกราะกันกระสุนด้วยนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลงข่าวในช่องทีวีประมาณ สี่ห้า ช่อง เป็นเสื้อเกราะช่องรู้สึกจะเป็นช่อง สิบเอ็ด กับช่องเก้าบอกระบุเลยว่าเป็นเสื้อเกราะ ที่คนไทยประดิษฐ์มาดีที่สุด ป้องกันปืนอาก้าได้นะครับประมาณนั้นทดสอบที่ค่ายนเรศวร แล้วจากนั้นผมก็ลาออกนะครับ <laughs> การลาออกนั้นก็จริงๆก็มีนายทุนติดต่อเพื่อให้มาประดิษฐ์เสื้อเกราะขายนี่แหละ แต่ก็ประสบปัญหาหลายๆอย่างออกมาแล้วนะครับสองปีมัน ประดิษฐ์ไม่สำเร็จทีนึงผมก็เลย เลิกทำนั่นเองนะครับแต่ลิขสิทธิ์ก็ยังเป็นของผมอยู่นะครับ นะนะอันที่สี่ อันสุดท้ายเลย <laughs> ก็เป็นนักต่อสู้ป้องกันตัว ผมก็ไม่ได้ทำเสื้อเกราะกันกระสุนผมก็มาสอนต่อสู้ป้องกันตัวโดยเอาความรู้ความสามารถที่ผ่านการฝึกมาประยุกต์พัฒนาอะไรขึ้นมาเรื่อยๆ มาเปิดสำนักอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ตั้งชื่อว่าสำนักการต่อสู้มัชฌิมาการต่อสู้ มัชฌิมาปฏิปทาการเดินสายกลางการต่อสู้เพื่อไม่ต้องทำร้ายใครเอาไปป้องกันตัวเองเท่านั้นความหมายของผมนะครับผมก็สอนมาอยู่หลายปีนะครับแล้วก็ ก็มีคนรู้จักเยอะอยู่เหมือนกันครับ ถามว่าลาออกตำรวจมาแล้ว เสียใจไหม ที่ที่ณจนบัดนี้ผมผมบอกไม่เสียใจที่ผมลาออกมา ถ้าผมไม่ลาออกมานั้น จริงๆแล้วอาจจะถ้ามียศตอนนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ไปสอบเป็นนายตำรวจโดย โดยผู้การ ระบุชื่อก็ได้ท่านก็รักผมนะ ผู้การกุศิลกุศิลบุญสร้างผู้การกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศบอกว่าเอ้ยครูพามให้มันไปสอบสมัครด้วยการสอบครั้งนี้เป็นการสอบเพียง สัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วจะให้มันที่หนึ่งของค่ายนเรศวรเลย <laughs> ท่านพูดอย่างนี้นะตอนนั้นท่านไปเยี่ยมที่ใต้ ผมก็ <laughs> ไปสมัครอยู่ครับแต่การไปสมัครของผมนั้น พอดีมันมีลูกศิษย์ผมอะ สมัยเป็นนักเรียนร่มเขาเป็นลูกศิษย์ผมนะเขาย้ายมา พันตำรวจโทแล้วตอนหลังเขาเขาก็เป็นคนรับสมัคร พอดีเขาถามผมว่าครูพาม มีใบสมัคร มันหลักสูตรผู้นำหน่วยที่จะบรรจุนายตำรวจเนี่ยเป็นคือสายผู้นำหน่วยเนี่ยครูพามมีใบ ประกาศของผู้นำหน่วยตำรวจไหม ผมก็ตอบ หัวหน้าแผนกไปว่า หัวหน้าแผนกหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตครับหัวหน้าครับผมมีแต่หลักสูตรผู้นำหน่วยทหารหมดเลยครับ อ่ามันก็เทียบเท่ากันได้เหมือนกับว่าผมโดดร่มตำรวจหรือโดดร่มทหารมันก็เทียบเท่ากันได้ เออถ้าอย่างนั้น ผู้การให้ผมมาสมัครบอกว่าให้ผมมาสมัครแต่ผมไม่มีใบหลักสูตรผู้นำหน่วยตำรวจจริงๆครับผมไม่เคยเรียน ผมเรียนแต่หลักสูตรผู้นำหน่วยทหาร <laughs> งั้นครูพามช่วยเอาใบประกาศเหล่านี้มากกว่าเพื่อนเนี่ยไปให้ผู้การเซ็นรับรองให้หน่อยได้ไหม เอาได้ได้ครับได้ทั้งหมด <laughs> สุดท้ายผมก็เลยไม่ให้ผู้การไปให้ผู้การเซ็นเลยผมเห็นว่าเออมันสมัครก็มีปัญหาไม่ต้องสมัครเลยก็คือไม่เอาเลยพูดง่ายๆ เหตุผลที่หนึ่งที่ไม่เอาก็คือว่า ผมวางแผนที่จะลาออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผม จะเป็นนายตำรวจแล้วก็ จะไปลาออกอีกในปีหลังมาเนี่ยคงจะโดนด่า <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าไม่สมัครเลยนะครับอันนี้คือ คือความเป็นตัวตนผมนี่แหละเป็นคนแบบนี้ ก็ก็ไม่เอายศนะพูดง่ายๆนะมีโอกาสมากๆก็ไม่เอาสุดท้ายแล้วนะครับนั่นแหละก็เลยก็ลาออกมา เพราะนั้นเป็นนักรบพิเศษ เป็นนักเขียนหนังสือ อย่างน้อยแปดเล่มใน ในซีเอ็ดบุ๊กมี และอันที่สามก็เป็นนักวิ่งกิจกรรมข้ามประเทศอะไรเนี่ยไม่มีอะไรฝึกแล้วก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันที่สี่ก็เป็นนักประดิษฐ์เสื้อเกราะกันกระสุนที่ดีที่สุดที่เขาบอกบอกมายังมีใน YouTube อยู่นะครับ อันที่ห้าเลยก็เป็นเปิดสำนักต่อสู้ป้องกันตัวก็สอนต่อสู้ป้องกันตัวสอน ต่อสู้ป้องกันตัวด้วย มือเปล่า ต่อสู้ป้องกันตัวกับอาวุธต่างๆที่มีความรู้มาแล้วก็สุดท้ายผมก็มาเปิด การชกมวยแบบผสมผสานนะครับเรียกว่า mixed martial art หรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ นี่ เป็นเจ้าแรกที่ มีกรงเป็นของตัวเองผมทำกรง มาแล้วสามกรงนะครับตัวนี้ก็ อยู่กับผมหนึ่งกงตัวนี้ก็มีให้เช่ากงอยู่นะครับเพราะนั้นผมอยู่ที่ธรรมศาสตร์สิบปี ผมก็เลยศึกษาธรรมศาสตร์ได้การเมือง ทำไมคนธรรมศาสตร์เป็นแบบนี้ <laughs> ผมอยู่มาสิบปีผมก็เป็นคนเหมือนธรรมศาสตร์ก็แล้วกันนะครับ